วันนี้มาลองกีตาร์ Craftman นะครับ ชื่อชื่อรุ่นอะไรนะ
Craftman C F สิบ
ซี เอฟ สิบ เอส เอส นะครับ มันจะมีสองรุ่น มันจะมีรุ่นที่เป็นสายเอ็นไนลอนเป็นคลาสสิก ตอนนั้นได้ลองกีตาร์คลาสสิกแล้วบอกว่า เอ๊ะเขาจะทำเป็นสายแบบสายสายเหล็กไหมอ่าเป็นกีตาร์โปร่งไหม เพื่อจะได้ง่ายต่อการ ไปเล่นกลางคืน บางทีเล่นกีตาร์โปร่งนี้ผมเจอมากับตัวเลยนะว่าเป็นกีตาร์โปร่งที่ไซส์ใหญ่ พอเวลาเราเล่นนานๆไปมันจะมีเรื่องของไหล่ติด เป็นแน่นอนไหล่ติด ผมเนี่ยไหล่ติดเลยเพราะว่าด้วย body ที่ใหญ่กูอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาถ้าสมมติเราเล่นเยอะ มันก็จะมีผลแต่ก็ได้เหมาะกับการที่แบบว่า แบบสบายๆคล่องตัวหรือว่าใช่เดินทางไปไหนวันนี้ใส่กระเป๋าเล็กๆปุ๊บไปก็สบาย ไม่แพงไม่แพงเลยครับ มันก็คล้ายๆอย่างถ้าเป็นรูปลักษณะอย่างเงี้ยผมเคยเล่น ตัวแพงๆก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน อันนี้ก็ได้ได้เขาเรียกได้ feel ใกล้ๆเคียงตัวที่เหยียบแสน ซึ่งอันเนี้ยราคา ห้าพัน กว่าบาท ตอบสนองได้ดีมากถ้า set up เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าถ้าซื้อมาทางร้านเราก็จะมีบริการ set up ให้รับรองเล่นสบาย คือด้วย frame frame อันนี้ก็คุ้มแล้วอ่ะ frame สวยด้วย frame สวย frame สวย โดยไม้โดยน้ำเสียงแล้ว ซื้อเถอะครับ ซื้อเถอะครับ ซื้อเถอะครับโดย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 เสียงแล้วด้วยอะไร ซื้อเถอะครับได้นะสิ อ่า สิ่งดีสิ่งดี